คลิปนี้ครับจะพาเพื่อนๆไปชมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศฝรั่งเศสนะครับเรียกว่าถ้าใครไปกรุงปารีสแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายหลักของเขาเนี่ยจะต้องมาที่นี่ครับไม่ว่าจะเข้าหรือว่ามาถ่ายรูปก็ตามเรียกว่าเป็น signature ของการมาที่ประเทศฝรั่งเศสครับเดิมทีนะครับผมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยเคยเป็นพระราชวังหลวงนะครับแล้วก็ได้ถูกปรับให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใต้ดินนะ จะแสดงผลงานศิลปะทั่วโลกเนี่ยมากกว่า 35,000 ชิ้นครับ ด้วยความยิ่งใหญ่และผลงานที่จะแสดงโชว์มากมายเนี่ยทำให้ผมไม่สามารถรับชมภายในวันเดียวหมดนะครับต้องเลือกดูปีกใดปีกหนึ่งนะครับ ผมจึงเลือก 3 อย่างที่ผมเนี่ยอยากดูครับแล้วก็อยู่ใกล้กันครับผมนั่นก็คือ1โมนาลิซาครับ2 The Wing Victory of Samothrace ครับผม3ก็คือรูป Liberty Leading of People ครับผมที่เป็นรูปผู้หญิงชูธงฝรั่งเศสอันโด่งดังครับต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงฝรั่งเศสมีการเข้าร่วมการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ย เยอะมากๆครับผมบางจุดเนี่ยเยอะกว่าผู้ชายครับ โอเคครับผมนี่คือจุดมุ่งหมายหลัก 3 อย่างนะครับที่ผมจะไปดู พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครั้งนี้ครับพาเพื่อนๆไปดูพร้อมกันเก็บประสบการณ์ไปพร้อมกันครับ
ประมาณ 4:30 ฮะ อยู่ที่หน้าลูฟนะครับผมก็ซื้อบัตรตอน 4:30 ครับ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ <laughs> อย่างที่บอกครับผมโชว์ประมาณ 20,000 กว่าชิ้นนะเรียกว่านักท่องเที่ยวที่มาต้องดูครับผมก็มีโมนาลิซาแล้วก็มีอะไรนะ Wing of Victory หรือเปล่า Wing of the Victory หรือเปล่านะ
ชื่อว่า Wing Victory of Samothrace ครับผม
รูปปั้นที่แบบเป็นผิวไหวแล้วก็มีปีกครับ
การจองพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยต้องจองเป็นเวลานะครับจองเวลาไหนเข้าเวลานั้นครับ
นี่ก็คือลักษณะของตั๋วออนไลน์ครับเขาก็จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้แผนที่นะการเดินเป็นปีกปีกไหนปีกไหนอะไรอย่างเงี้ยปีกหนึ่งก็ใหญ่มากแล้วก็มีหลายห้องด้วยครับ
แนะนำนะครับการเที่ยวยุโรปเนี่ยหรือการเที่ยวที่ไหนเนี่ยควรจองตั๋วมาก่อนเท่านั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเสียเวลามากๆครับ
ก็ตัวกระเป๋าครับผมแล้วก็มีสแกน โอเคครับผมลงบันไดเลื่อนนะ โหข้างล่างเหมือนห้างเลยอ่ะห้างสรรพสินค้าเลย เหมือนห้างสรรพสินค้าเลยฮะ จุดนี้เป็น แผนที่ฮะจุดแจกแผนที่ฮะ ก็เลือกอังกฤษมา ก็น่าจะ รู้เรื่องที่สุดแล้วฮะ โอเคครับผมแผนที่เขาก็จะบอกนะว่าเนี่ยอย่างห้อง Denon Wing นะครับผมก็จะโชว์ตามนี้เลยนะครับมีโมนาลิซาอยู่นี่โมนาลิซาอยู่ตรงมุมขวานะฮะ โอเคแล้วก็มาอยู่หน้าห้อง Demon Wing ละเดี๋ยวไปกัน
อย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับก็คือต้องวางแผนนะครับว่าเราจะอยากดูอะไรก่อนนะที่นี่พอเลือกดูก่อนแล้วก็ไปปีกนั้นก่อนเลยฮะ
โอเคเราสแกนมาแล้วฮะเดี๋ยวไปดู ไม่รู้มันจะเรียงไงเดี๋ยวไปดูกันอะไร นี่ครับไปดูนี่กัน
ต้องเรียกว่าสมบัติของเก่าที่ชนชาติฝรั่งเศสสมัยก่อนสะสมมาเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆครับ
คือมันเยอะมากเลยฮะเยอะมาก ชิ้นเล็กๆน้อยๆเยอะมาก
ของสะสมส่วนใหญ่ที่นี่ครับจะเป็นอารยธรรมอียิปต์แล้วก็อารยธรรมกรีกครับ เยอะมากๆครับ
สมบัติช่วงนี้จะเป็นเหมือนแบบว่าช่วงของกรีกโรมัน เยอะมากครับผม
โหล2ใบเนี่ยแตกแล้วนะครับแต่ว่าเขาพยายามหล่อขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นว่างานที่แตกแล้วเนี่ยหล่อขึ้นมาแล้วลักษณะจะเป็นยังไงครับ
ไหใหญ่มาก ไหใหญ่มากนี่คือเขาเอามาซ่อมนะ คือของเดิมเนี่ยเป็นแบบเนี้ย นะครับแล้วก็เอามาแปะ นะครับผมแล้วก็ปั้นปูนขึ้นใหม่แล้วก็แปะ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  ให้มันสมบูรณ์แล้วก็เหมือน ให้กลับสู่สภาพเดิมใกล้เคียงมากยิ่งขึ้นฮะ
ผมก็เดินตามป้ายที่บอกว่าโมนาลิซาไปทางนี้ยังตามหาอยู่ครับ
โอ้ ที่อยู่ของ สุดยอดโกลัมปัส เฮ้ยปั้นสวยมาก อันนี้คือ กลุ่มราศีอ่ะหุ่นกลุ่มราศีแต่ว่าเขา สมบูรณ์ได้แค่นี้นะ คือหลักอนาโตมีปั้นโคตรเก่งเลย
เห็นไหมครับเขายังมีโครงสร้างเดิมๆของการเป็นวังอยู่ครับ สวยงามโอ่โถงครับ
อลังการไปหมดนะฮะ ดูรายละเอียดแบบว่า ยิบยับไปหมดเลยโอเคผมมาเจอ หนึ่งในรูปปั้นที่ดังมากๆก็คือรูปวีนัสครับผม
นี่คือรูปปั้นวีนัสครับอีกหนึ่งผลงานที่โด่งดังที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับ
นี่ผมอยู่ข้างหน้ารูปปั้นวีนัสฮะผมเพิ่งดูล่าสุดมาเลยนะรายการห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเขาบอกว่าวีนัสเนี่ย ปั้นเป็นสองส่วนนะเป็นส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างแล้วก็มาประกอบกันช่วงเอวจะมีรอยต่ออยู่นะฮะ ถ้าเราเห็นว่า เราดูนะ ช่วงเอวเห็นนะตรงกลางอ่ะ จะมีรอยต่ออยู่คือวีนัสถูกปั้น สองช่วงแล้วก็มาประกอบกันฮะ มาเห็นกับตาตัวเองแล้ว คนเยอะมาก
รูปปั้นวีนัสเป็นอารยธรรมกรีกครับมีอายุมากกว่า 23,000 ปีครับ
แบบ เหมือนอยู่ในอาณาจักรกรีกนะย้อนไปเกือบเป็นพันๆปีคุณดูดิ รูปปั้นตั้งงาน เต็มไปหมดแล้วดูความพลิ้วไหวนะครับคุณดูความพลิ้วไหวคุณดูหลักอนาโตมีดิ ดูดิ เห็นไหมฮะหลักอนาโตมี ผมดูทุกรายการนะเขาบอกว่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในยุคช่วงกรีกโรมันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอวบนะครับผมอวบจะดูลักษณะจากรูปปั้นนี่แหละแล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็จะกล้ามเนื้อลีนนะครับผม สมส่วน เราจะเห็นว่าหลัก anatomy เขาเป็นคนไหล่กว้างอกกว้างนะฮะ แต่ว่า เอ๊ะหรือเป็น <laughs> ยังไงไม่รู้ฮะ ไอจูก็ถ้าเทียบกับสัดส่วนก็ถือว่า เล็กหรือเปล่าวะ <laughs> เนี่ยคือแบบ เท่มากอะรายละเอียดผมความโค้งพลิ้วไหวอะมันเท่มากเลยอะใช่เป็นซุด ใช่เป็นซุดแบบเท่มากอะแบบ คนปั้นเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ต้องถามว่าเก่งแค่ไหนครับดูจากลักษณะ ของ anatomy แล้วแบบ สมส่วนมากๆคือไม่ได้ดูแบบดูกล้ามเนื้อเวอร์เนอะแบบมันพอดีลงตัวความพลิ้วไหวดูชุดอะไรอย่างเงี้ยโอ้แบบดูดิ ดูนะ คือเขาบอกว่าเนี่ย เหมือนแบบจุดที่ค้นพบครับผมเนี่ยขอบของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็จะเจอเยอะ อียิปต์พวกอะไรพวกนี้ก็เจอเยอะ ตอนตะวันออกของแอฟริกาอะไรเงี้ยตอนบน ตอนตะวันออกช่วงบน
นี่คือ The Winged Victory of Samothrace ครับผม ถูกค้นพบภายในบริเวณเกาะ Samothrace ที่ประเทศกรีซครับ
สุดยอดสวยมาก
ใน 3 จุดมุ่งหมายข้างต้นที่ผมบอกไว้เนี่ย ก็มี Mona Lisa The Winged Victory แล้วก็รูป The Liberty of People นะครับ ก็คือเสร็จไป 1 อันละ ก็หลังจากที่ถ่ายรูปก็เสร็จไป 1 ภารกิจแล้วครับ
ผมกำลังอยู่ในห้องที่รวบรวม เหมือนรายชื่อรายนามนะผมของกษัตริย์ฝรั่งเศส ยาวอลังการ อลังการมาก สวยงามมากระยิบระยับมาก ใช่ สิ่งพวกนี้คือ ของที่กษัตริย์ฝรั่งเศสใช้ฮะ โคตรสวย โหแบบ
นี่ของไบเซนไทน์อาณาจักร
งานดี งานละเอียด โอ้โห ระดับกษัตริย์นะ คนที่โด่งดังมาก ๆ ครับผม ผมก็จะมองคูบอง หลุยที่14ผมเข้าสู่อาณาจักรของ art gallery ที่แบบ เยอะมาก โคตรเยอะ หลักจะเกี่ยวกับ ภาพประวัติของ พระเยซูครับผมแบบไม้กางเขนตอนที่กำลังจะโดนประหารอะไรเงี้ยฮะ อ๋อผมถึงแล้วครับรูปโมนาลิซาโอ้โหนี่รูปอะไรเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก <laughs> โอ้มันรูปอลังการรูปใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ๋อมีแถวครับผมมีแถวที่จะเข้าไปถ่ายกับรูป โมนาลิซาครับผมเดี๋ยวเราต่อแถวกันโอเคครับถึงแล้วฮะคนเยอะมาก โมนาลิซาเนี่ยอยู่ในกระจกนิรภัยนะครับเพราะว่าเคยหายครับผมแล้วก็จับโจรได้ที่เอาไปฮะแล้วก็เลยถูกเก็บไว้ในกระจกนิรภัยเลยฮะ
ก็สำเร็จแล้วครับภารกิจที่2นะคือการได้มาเห็นรูปโมนาลิซาของจริงครับรูปจริงเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะตัวรูปก็เป็นการวาดสุภาพสตรีที่สวยงามในยุคนั้นครับใบหน้าอมยิ้มเล็กน้อยครับ วาดด้วยสีน้ำมันโดยเลโอนาร์โด ดาวินชีครับเป็นหนึ่งในภาพที่โด่งดังมากที่สุดในโลกครับรูปนี้
รูปเยอะมากครับผมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ ฝรั่งเศสเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนะครับผม เกี่ยวกับเทพต่างๆเยอะมากลายตาไปหมด สวยทุกภาพครับผมแล้วก็ใหญ่อลังการมากดูภาพนี้นี่ เป็นศิลปะนูดนะแต่ว่าสวยมาก ดูดิ นะเพื่อนๆมันดูสวยอ่ะ ฮะเหลืออีก5 นาที เราดูมันปิดทุ่มหนึ่งนะแต่ตอนนี้มัน 5:30 เราเข้า4:30ฮะเหรอ พนักงานไล่หมดแล้วบอกอีก5 นาทีเขาจะปิดแล้วเดี๋ยวไปดูรูปพวกนโปเลียนประกาศชนะ ประชาชนปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันฮะสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ไม่สามารถอ่านได้ทุกรูปดูแล้วก็ซึมซับเหมือนมอยเจอไรเซอร์ เข้าสู่ผิว โอเค เขาบอกว่า quickly quickly เลยพนักงานโอเค เจอแล้วเจอแล้วทันพอดี คือรูปตรงนี้นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่าการปฏิวัติแล้วหรือการเมืองของฝรั่งเศสนะครับตรงนี้ ผมเจอแล้วรูปนี้มีความหมายมากรูปนี้
ในภาพครับจุดเด่นคือหญิงสาวที่ชื่อว่ามาริอาเนี่ยนำธงชาติฝรั่งเศสโบกสะบัดนำประชาชนมีชัยชนะเหนือศัตรูในการปฏิวัติครับ ต้นแบบของรูปนี้เนี่ยครับยังเป็นต้นแบบของเทพีเสรีภาพครับที่ฝรั่งเศสนะครับสร้างมอบให้สหรัฐอเมริกาในวาระครบรอบ100 ปีของสหรัฐอเมริกาครับ
นึกว่าจะไม่ทันเหลือ5 นาทีครับ คนดูเยอะมากนะครับคนดูเยอะมากมันเป็นรูปที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของฝรั่งเศสมากที่ ประชาชนนะครับ มีชัยชนะเหนือสถาบันกษัตริย์แล้วก็ เปลี่ยนระบบครับผม นำเข้าสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงครับผมหลังจากโดนกษัตริย์ของ ฝรั่งเศสขูดรีดภาษีครับผมแล้วก็นำไปสร้างวังสร้างนู่นสร้างนี่ของตัวเองนะแต่ว่าประชาชนยากจนรูปนี้เป็นรูปที่สำคัญมากแล้วก็เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจทำให้คนที่อยากได้ประชาธิปไตยแบบฝรั่งเศสอ่ะทั่วโลกเข้ามาดูที่นี่แล้วก็มีแรงบันดาลใจมากรูปนี้รวมถึงผมด้วยผมก็ อยากมาดูแล้วก็เจอรู้สึกว่าอ๋อ มีพลังอยากที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้ดีขึ้นนะครับ ปิดแล้วฮะทุกคนตอนนี้หลั่งไหลเดินกลับมาแล้วฮะ ถูกพนักงานต้อนกลับมาฮะ พนักงานตึมเลยครับดู เขายืนให้พวกเรากลับครับผมให้พวกเราออก <laughs> เพราะว่า งงเหมือนกันนะเพราะว่าปิดทุ่มหนึ่งเหรอ
ต้องบอกว่ามารู้ตอนหลังครับฝรั่งเศสณวันนั้นฮะมีการจราจรเล็กๆครับ คือตำรวจเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลยครับทุกที่
ร้านขายหนังสือครับมีพวกหนังสือโมนาลิซาหนังสือเกี่ยวกับรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รูปปั้นที่แขวนที่ห้อยของอะไรอย่างเงี้ย แบบจำลองครับผม นี่คือรูปครั้งแรกของผมครับด้วยความรู้อันน้อยนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้ทุกชิ้นนะครับผม 20,000 กว่าชิ้นที่จัดแสดงเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครเดินแบบ3วันจบ5วันจบครับผมมันกว้างแล้วมันก็ละเอียดของมันเยอะมากๆครับนี่คือ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับผมชอบมากชอบของ antique ของเก่าชอบประวัติศาสตร์ครับผมถึงผมความรู้จะน้อยแต่รักมากในสิ่งนี้ครับบ๊ายบายครับผม